ลองสร้างบ้านหลังแรกใน Mini World ให้ดูนะคะ นี่ทุกคนจะต้องสวยแน่นอนเลยค่ะ ทุกคนคือแบบปอสร้างบ้านใหญ่มากอะ่ะเฮ้ยเอาจริงๆป่ะไม่สวยเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Mini World นะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะคะ ก็มีแอบเข้ามาลองเล่น แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยชินกับการบังคับเท่าไหร่เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะปอเนี่ยจะเล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ คือไม่ได้ผ่านมือถือนะคะ วันนี้นะคะปอก็จะมาลองสร้างบ้านหลังแรกใน Mini World ให้ดูนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ก็นั่นเลยค่ะทุกคนก็คือว่าอันนี้นะคะปอเนี่ยจะอยู่ในโหมดสร้างสรรค์นะคะ ก็คือจะมีเฟอร์นิเจอร์มีของตกแต่งทุกอย่างเลยค่ะมีพงมีผักด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารด้วยนะคะ ทุกคนโอ้โห ก็คือว่าเราเนี่ยจะสามารถนะคะตกแต่งได้หลากหลายแบบเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วปอจะไหวไหมเนี่ยทุกคนโอ้โหคือแบบว่าไม่เคยสร้างบ้านในนี้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกในช่องของปอเลยนะคะ ที่ปอเนี่ยมาสร้างบ้านนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่สวยก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของปอจริงๆนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวปอจะมาลองสร้างบ้านนะคะ เป็นบ้านไม้แล้วกันนะคะ นี่เลยเราจะมาใช้บล็อก อันนี้นะคะ แล้วก็และนี่คือตัวของปอค่ะ คือไม่ได้ผ่านการเติมเงินหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าใด ๆ เลยนะคะ ก็ปอขอดูกระแสคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีคนดูเยอะนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปอจะมาซื้อ skin นะคะ ทุกคนใช่แล้วครับผม โอเคค่ะ ก็เราเนี่ยอยู่ในท่ามกลางเป็นทรายนะคะ แต่ว่าปอขอเปลี่ยนค่ะทุกคนค่ะ ปรับเป็นปอขอเอาเป็นพื้นทุ่งหญ้าแล้วกันนะคะ น่าจะสวยนะคะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะที่ปอต้องการนะคะทุกคน โอเค เราจะมาสร้างบ้านนะคะ จากบริเวณนี้แล้วกันนะคะ อุ้ยทุกคนแอบตื่นเต้นนะคะ ไปค่ะ ก็คืออารมณ์เหมือนไมน์คราฟเลยเนาะทุกคนไปก็คือจะค่อยๆสร้างไปนะจ๊ะปึ๊บกระโดดปึ๊บ มาเอ้ยทุกคนผิดปึ๊บ ก็คือสร้างไปนะคะ ก็ค่อยๆเล็งหน่อยเนาะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ตีปึ๊บนี่เฮ้ยทุกคน ไม่แย่นะจริงๆไม่แย่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวปอขอมาลองสร้างบ้านนะคะ แบบชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะคะคือสร้างแบบว่าเป็นแบบเป็นบ้านพื้นฐานของผู้เล่นใหม่เลยอะจริงๆ โอเคค่ะ ก็เราจะมาตีความกว้างกันนะคะทุกคนเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ ทิ้งก่อนปึ๊บ เอาประมาณนี้เนาะทุกคนโอเคครับก็แล้วก็เว้ยอันนี้ไม่ใช่ ทิ้งไป เอาใหม่ค่ะคือปอแบบว่ายังไม่ค่อยชินกับการบังคับเท่าไหร่เลยนะคะมาก็คือต้องค่อยๆกดเนาะปึ๊บ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ บ้านหลังแรกของโอปอโคนี่นะคะใน Mini World นะคะอันนี้นะคะจะเป็นแบบว่าในส่วนของหน้าบ้านนะคะทุกคน ทิ้งก่อนไม่ใช่นะคะ ก็กะกะเอาเนาะคือปอเนี่ยเป็นคนที่สร้างบ้านใน Minecraft เนี่ยไม่ค่อยเก่งนะคะทุกคนคือปอพูดเลยค่ะว่าไม่เก่งนะคะเดี๋ยวนะอันนี้ปอใช้กี่บล็อกนะ1 2 3 4 5 6 6บล็อกนะคะก็คือตีไปเลยค่ะ1 2 3 4เอ้ย5 6โอเค แล้วก็แผ่มาเลยค่ะปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะคะทุกคนมาค่อยๆนะคะ จริงๆคือในมือถือก็คือเล่นง่ายเหมือนกันนะคะ แต่ปอชอบเล่นในคอมมากกว่าเนาะก็เลยมาเล่นในคอมนะคะทุกคนเฟิบเฮ้ย ทุกว้าวทุกคนเราได้ทางเข้ามาแล้วนะคะปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ นี่ทุกคนโอเคค่ะและนี่นะคะคือบริเวณหน้าบ้านนะคะเป็นไงคือแบบโคตรจะพื้นฐานเลยพื้นฐานมากๆคือแบบเป็นสร้างบ้านสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆค่ะทุกคนอ่ะเอาความกว้างนะคะประมาณนี้พอละปึ๊บ ไม่ต้องแบบว่าใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยมันคือตัวอะไรวะเหมือนจะเป็นไอ้นี่ป้าเป็นกระทิงป้าปอก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า ตอนนี้ขอสร้างบ้านก่อนนะครับปึ๊บโอ้ยผิดแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บ โอเคครับผมมา แล้วก็ปอขอใช้หินนะคะมาทำตรงนี้ค่ะทุกคนปึ๊บปึ๊บเอ้ยไม่ใช่เอ้ยโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หุ้ยเสียงอะไรวะ อย่านะได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลยอันนี้คือปอขอมาตกแต่งนะคะทุกคนขอมาตกแต่งก่อนนะนี่ทุกคนมันจะต้องสวยแน่นอนเลยค่ะนี่เป็นไง เท่ปะ ก็คือต้องทำ กำลังมาตกแต่งรอบๆบ้านค่ะ ก็คือตีให้รอบบ้านเลยนะคะทุกคนจะได้เหมือนกันเนาะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่จะต้องสวยแน่นอนนะคะผมปึ๊บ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 โอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเฮ้ยตรงนี้ด้วยเนาะปึ๊บ แปลว่าเราเนี่ยจะต้องตีกำแพงเพิ่มค่ะจะต้องเพิ่มความสูงนะคะอ้าวเดี๋ยวก็คือจะต้องเพิ่มความสูงนะคะทุกคนโอ้นี่คือบ้านเหรอเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ทุกคนคือแบบปอสร้างบ้านใหญ่มากอ่ะอันนี้คืออยู่คนเดียวจริงๆใช่ไหมฮะปอ บอกมาซิว่าเธออยู่คนเดียวน่ะใช่แล้วฉันอยู่คนเดียวน่ะแต่พอดีว่าฉันน่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรแบบว่าใหญ่ๆอะหรือเปล่าก็คือว่าบ้านเนี่ยจะมีเพดานเนี่ยค่อนข้างสูงหน่อยนะคะทุกคนแต่ว่าบ้านน่ะเป็นชั้นเดียวนะคะใช่ค่ะ เพดานสูงแต่ว่าคือแบบบ้านกว้างไงเป็นแบบ ชั้นเดียวอะไรอย่างงี้เนาะโอเคครับ แล้วก็ ตรงนี้ต้องเพิ่มไหมวะ นี่ตีเข้าไป ฟึบฟึบโอ้ โอเคทุกคน มา แล้วก็มาตอกหลังคากันเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำเป็นร้านค้าเนาะ แบบว่าก็คือมาสร้างร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ถ้าใครที่อยากให้ปอนะคะมาสร้างร้านอาหารก็กดไลค์กันเยอะๆเลยนะคะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวร้านอาหารมาแน่นอนนะคะปึ๊บตอกปึ๊บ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 นี่ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนนะคะทุกคน ตอนนี้คือเราเนี่ยจะได้เพดานมาแล้วค่ะทุกคนปึ๊บออกยังนี่หว่า ยังเหลืออยู่เยอะเลยทำต่อไปทุกคน เราคือหญิงสาวที่ผู้เป็นแรงงานเนาะและนี่คือบริเวณรอบๆบ้านนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยปอเจออะไรวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนายเป็นใครเนี่ยคือหน้าตาเนี่ยโคตรเหมือนปีศาจเลยอะเฮ้ย เฮ้ย อย่านะ ไอ้บ้าโอ้โหตกใจหมดเลยค่ะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวปอนะคะจะมาหาประตูนะคะประตูอยู่ไหนต้องการประตูครับผม ประตูพื้นฐานพิเศษนะคะก็คือมีหินหลายอย่างเลยนะคะทุกคน แล้วก็ มีบันไดด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือปอนะหา อันนี้ไม่เจอค่ะอะไรนะประตูอะอ๋อ ประตูบ้านอันนี้นะคะทุกคนมาลองดูแล้วก็ปึ๊บโอ้ ทุกคนดูดิดูประตูบ้านดิเป็นไงเก๋กูดที่สุดเลยนะคะโอเคค่ะก็เราจะมาหาไฟนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบในบ้านเนี่ยค่อนข้างมืดเลยนะคะแล้วก็ข้างนอกคือแบบว่ากลางคืนแล้วนะคะทุกคนนี่ไงทุกคนปอเจออันนี้ว่ะคบไฟนะคะทุกคนไหนขอลองดูซิว่าอ๋อนี่ไงทุกคนเอ้ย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 อย่าเข้ามานะเฟ้ยนี่โอเคค่ะแล้วก็เคลียร์พื้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้พื้นแบบไหนดีวะแบบนี้ดีไหมทุกคน เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงๆป่ะไม่สวยเลย <laughs> ต้องหาบล็อกอันใหม่ค่ะเราจะใช้บล็อกไหนดีคะเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นพื้นสีขาวล่ะคะ จะสวยหรือเปล่ามารอดูกันนะคะผมปึ๊บ เฮ้ยเอาจริงป่ะไม่แย่นะเนี่ย ดูอุ้ยเอ้าทุกคนปอเพิ่มอีกแล้วคือปอชอบกดเบิ้ลนะคะ โอเคแต่ปอลองทาพื้นนะคะเป็นสีขาวดูนะคะคือคิดว่ามันน่าจะเข้าอยู่นะคะทุกคนเสียงใครพูดก็ไม่รู้นะคะน่ารำคาญมากเลยเสียงเหมือนคนป่าเลยค่ะทุกคนนี่นะคะก็ ทำไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็ทำให้ทั่วห้องเลยนะคะนี่เห็นไหมเฮ้ยสีสวยนะสีขาวเนาะก็คือว่าเราเนี่ยจะมาใช้พื้นนะคะเป็นสีขาวนะคะเป็นไม้สีขาวเนาะ สวยเลยค่ะทุกคนถือว่าไม่แย่เลยนะคะโอ๊ยอย่าเข้ามานะ ห้ามเข้ามาเด็ดขาดเลยเพราะว่าฉันน่ะไม่อนุญาตเข้าใจไหมเข้าใจมุ้ย ฉันขอเวลาในการสร้างบ้านหลังแรกก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งมาก่อกวนนะคะสักกระทิงน้อยข้างนอกนั่นนะคะทุกคนค่ะคือปอก็ทำพื้นในบ้านเนี่ยเสร็จแล้วนะคะก็คือจะเป็นสีขาวเนาะทุกคือมันดูสะอาดตามากๆเลยนะคะมาค่ะปอจะมาแก้ไขตรงไหนดีว่าเพราะว่าปอเนี่ยต้องการทำหน้าต่างนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเนาะนี่เห็นไหมอันนี้เนาะก็คือเราจะมาใช้อันนี้นะคะทุกคน มารอดูกันเนาะว่าจะได้ผลไหม ก็คือใช้อันไหนดีฟึบนี่ทุกคนสวยปะอุ๊ยตกใจ เฮ้ยสวยนะเนี่ยไม่แย่เลยเอาดีๆเห็นไหมทุกคนไม่แย่จริงๆนะคะมาค่ะทำต่อนะคะทุกคนให้มันเท่ากันนะคะหรือว่าจะไม่เท่าก็ได้ค่ะก็คือแล้วแต่น้องๆเลยนะคะแต่ว่าปอนเนี่ยจะทำแบบว่าให้มันเท่ากันเนาะจะได้ไม่น่าเกลียดเกินไปเนาะ แล้วก็อันนี้ โอเคค่ะปอก็ได้ทำการนะคะติดตั้งหน้าต่างนะคะถึง4บานเลยค่ะก็คือฝั่งนี้2แล้วก็ฝั่งนู้น2นะคะโอเคครับผมเราจะมาเริ่มตกแต่งภายในบ้านกันแล้วนะคะเป็นไงเร็วไหม บอกเลยว่าเป็นแบบเป็นการสร้างบ้านที่ ทุกคนสามารถทำตามปอได้เลยนะคะเพราะว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนคือมันง่ายเกินไปหรือเปล่า ยังงงตัวเองอยู่เลยนะคะโอเคแล้วก็อันนี้เป็นชั้นวางหนังสือนะคะทุกคนก็คือวางไปเลยค่ะนี่เห็นไหมวางทั้งหมด2ข้างเลยนะคะเพื่อทำการตกแต่งค่ะทุกคนนี่เป็นไงเท่ปะ สัก2อันเนาะแล้วก็ไปดูเฟอร์นิเจอร์ต่อนะคะเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้างนะโอ้ เอาจริงป้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เสียงอะไรวะ นี่ทุกคนค่ะเห็นไหม นี่คือเตียงนอนของฉันนะจ๊ะ เตียงนอนของฉันเฟอร์นิเจอร์ปอเนี่ยคือแบบว่ามีน้อยมากๆเลยค่ะทุกคนทำไงดีเนาะหน้าบ้านคือดีนะเฮ้ยออกไปเว้ยเฮ้ยออกไป ออกไปออกไปออกไป ออกไป มาดิมาดิมาดิ มาดิตายเลยค่ะทุกคน ตายไปหนึ่งศพเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหบ้านปอเป็นรูเลยว้าวและนี่แหละค่ะคือบ้านหลังแรกของเรานะคะใน map Mini World นะคะทุกคนค่ะถ้าอยากให้ปอมาสร้างอีกนะคะก็ต้องกดไลค์กันเยอะๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปอจะมาสร้างต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ